ข้างหน้าเราก็เป็นหินตานะคะ แล้วก็
ตั้งตั้งงานเลยค่ะ
ตรงนี้ก็คือหินยายนะคะ
นี่มันต้องขึ้นมุมนี้อะมันถึงจะมาแบบนี้
อืม เรามาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหินตานะคะ แล้วก็ตรงนั้น ตรงนี้ค่ะ หินยาย อันนี้หินตา หินยายค่ะ <laughs> จากมุมนี้นะคะ เราก็จะเห็นหินตานะคะ แล้วก็หินยายก็จะอยู่ตรง ตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลย อันนี้ก็เป็นหินตา หินตา Grandfather Stone ใกล้ๆกันก็จะเป็น อันนี้ หินยายนะคะ Grandmother ข้างหน้าก็จะเป็นหินยายนะคะ Grandmother Stone โอ้ อันนี้คือหินตาค่ะ Grandfather Stone